ซูชิไหมครับซูชิไหมครับ ชิ้นเล็ก 5 บาท ชิ้นใหญ่ 10 บาท การันตีความอร่อยจากคุณทันจิโร่และเนซึโกะ รสชาติถูกปากลำบากทางตูดนะครับ ผู้หญิงคนนั้นสามารถมาซื้อได้นะครับ อร่อยอร่อยราคาไม่แพงราคากันเองนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูจุ๊บๆๆโอเค ได้ซูชิแล้วนะครับ ชิ้นละ 10 บาทครับ ขอบคุณครับ กูเล่นอะไรของกูวันนี้ น่าจะบ้าแล้วกู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Demon Tower Defense Simulator นะครับผมหลายคนคงงงว่าผมอะไรอยู่ดีๆไปขายซูชินะฮะ ซึ่ง map นี้เป็น map ที่มาจากเรื่องDemon Slayer แบบล้วนๆเลยนะฮะ ไม่อิงจากเรื่องอื่นเลย ก็มาจากเรื่องของ ดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งทางตัวเกมเนี่ยก็จะเอาตัวละครจาก ดาบพิฆาตอสูรมาทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งมังงะทั้งอะไรเอามาหมดเลยนะท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้นะ ซึ่งหลายคนคงสงสัยผมจะมาเล่นให้ดูหรือแบบมาแนะนำเกมหรือยังไงนะฮะ ก็ผมไม่ได้จะมาแนะนำเกมหรือมาเล่นให้ดูนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ละกันนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายรูปแบบตัวเกมให้ง่ายๆก่อนละกันนะฮะ ซึ่งรูปแบบตัวเกมเนี่ยก็คือจะนำพวกฮีโร่หรือปีศาจนี่แหละ ไปสู้กับพวก monster แต่ละด่านนะฮะ แต่ละเนื้อเรื่องหรือ chapter ของดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละ ประมาณนี้นะฮะ เล่นง่ายๆท่านผู้ชมพอเราผ่านด่านเสร็จเราก็จะได้ตังค์มานะฮะ ซึ่งตังค์เนี่ยเอาไว้ใช้เปิดหาฮีโร่ต่อไปนะฮะ หรือปีศาจต่อไปก็สามารถกดไปที่ summon ได้เลย แล้วซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ระดับของตัวละครเนี่ยมีทั้งหมด 6 ระดับนะฮะ มี 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 5 ดาว แล้วก็ 6 ดาวนะฮะ 6 ดาวเนี่ยเป็นมอนใหม่นะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีแค่ 5 ดาวนะ 5 ดาวคือเก่งที่สุดแล้วล่ะ แต่บางตัวก็คือบางตัวก็ไม่ค่อยสมกับเป็น 5 ดาวสักเท่าไหร่นะ อย่างตัวอย่างเช่นก็คือกิยูนะฮะ กิยูเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ถึงแม้จะอยู่ระดับ 5 ดาวก็จริงนะท่านผู้ชม ทันจิโร่นี่ก็สำหรับมือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะ ประมาณนี้นะฮะ อธิบายรูปแบบเกมคร่าวๆ แล้วพอเรามาได้เสร็จเนี่ยเราก็สามารถ อัปเกรดตัวละครได้นะฮะ หรือว่าจะฟิวชั่นก็ได้ให้เป็นตัวละครอื่นนะ แต่ฟิวชั่นเนี่ยจะใช้ ตัวละครค่อนข้างเยอะนะฮะ 1 ดาวใช้ประมาณ 10 ตัวเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวอะไรนั่นหรอ นี่หรือเปล่า หรือนี่ไม่ใช่โยริอิจิแน่นอนครับผม เป็นโยริอิจิเนี่ยเป็นตัวละครฝั่ง ฮีโร่นั่นแหละเรียกว่าฮีโร่แล้วกัน ส่วน Muzan อันนี้ชื่อในเกมก็คือมุคานนะฮะ อยู่ในเรื่องของ เอ้ย อยู่ในตำแหน่งของปีศาจ เป็นเขาเรียกอะไรบอสปีศาจแล้วกัน ซึ่งลักษณะตัวใหม่เนี่ย อันนี้คือตัวใหม่นะท่านผู้ชม Muzan เนี่ย ดูดิ โคตรเท่นะ ดู ซึ่งร่างแรกมันมีแล้วนะฮะ อันนี้คือร่างแรกของมัน นี่ร่างแรกของมันก็ประมาณนี้นะฮะ ราคาค่อนข้างแพงนะในการอัพ แล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ damage 500 นะ ตีเป็น AOE ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น skill AOE นะ ตัวค่อนข้างดีผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะฮะ แต่สุ่มค่อนข้างยากหน่อยนะ แล้วแต่ดวงจริงๆ ส่วนโยริจิเนี่ย เป็นตัว craft ที่ผมอยากได้มากนะ แต่ตัวละครมันค่อนข้างหายากเกินไปท่านผู้ชมสำหรับตัวละครฝั่งฮีโร่ในการ craft เป็นโยริจิเนี่ยค่อนข้างแพงนะฮะ แล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากรู้ว่า skill เป็นไงสามารถไปดูใน YouTube ได้นะ ก็มีคนรีวิวไปแล้ว ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว Muzan แทนละกันนะฮะ ซึ่ง Muzan นี่ก็สามารถเดินเข้าไปในนี้เลย แล้วก็ดูตัวละคร craft นะ ซึ่งราคาที่ผมมารีวิว Muzan เนี่ยก็หนึ่งครับผม ราคาถูกมาก นี่ครับผมอย่างเช่นนี่ฮะเอ็นมุ3ดาว ลุย3ดาวผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ4ดาว แล้วก็ อาคาสะ4ดาว โคคุชิโบ5ดาวไอ้4ดาวครับผม แล้วก็มีตัวเนี้ย4ดาว4ดาว เอ้ย4ดาว3ดาว3ดาว3ดาวประมาณนี้นะฮะ ราคามันถูกมากแล้วผม แต่แพงอยู่ตรงที่ Muzan นะฮะ ซึ่ง Muzan เนี่ยผมมีแค่ตัวเดียวนะฮะ เนี่ย มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดผม craft คือจบนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกัน ก็เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมากนะฮะ เห็นมันมีอัปเดตผมก็เลยเข้ามา โอ้แต่มันเท่มากนะ ดูดิ มีแบบพวกปากอะไรเนี่ยไป summon เลยครับผม ปุ๊บ ได้มาแล้ว โอ้ my god ของหายหมดใช่ไหม โอเค แคน อ๋อ summon ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม โอเคสำหรับตัวละคร 6 ดาวคือครับได้แค่ตัวเดียวนะฮะ โอเคมาดูหน่อย เจึบจึบจึบอยู่ไหน นี่โคตรโห skill โอ้ใช้ได้แต่ราคาแพงมากเลือดโคตรโคตรเยอะ damage 700 up มาจากตอนแรก200นะฮะ ตีน่าจะเร็วขึ้นนะ ระยะไกลขึ้นด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Black Blood นะฮะ โอเคประมาณนี้นะท่านผู้ชมโห damage AOE อยู่ที่1,300นะค่อนข้างรุนแรงนะฮะ พอๆกับไอ้นี่เลยอะโคโคชิโบอะโคโคชิโบก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะฮะ อุ้ยไม่ถึงดีกว่าครึ่งครึ่งเลยโคโคชิโบที่มันดีคือมันตีแรงนะท่านผู้ชมเอาไปตีบอสดีเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละคร Muzan 6 ดาวกันเลยผมไปโอเคมาท่านผู้ชมเรามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ซึ่งตัวละคร Muzan เนี่ย ลักษณะในสล็อตนี่ประมาณนี้นะฮะค่อนข้างเฟี้ยวนะค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะน่าเกลียดเลย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราลองวางนะฮะ ซึ่งตัวเนี่ยมันก็ควรวางประมาณนี้นะฮะเพราะมันตีได้ค่อนข้างไกลนะท่านผู้ชมเราวางตรงกลางเลยแล้วกันนะฮะ จึ๊บ โอเค โอเค ลักษณะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมค่อนข้างเท่นะผมชอบอยู่นะแต่ค่อนข้างน่ากลัวไปนิดนึงตรงปากนะ ดูดิแล้วคือเหมือนอาวุธของเขาเนี่ยจะเป็น อันนี้เป็นเหมือนกรงเล็บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะไม่ชัวร์แต่ลักษณะในเกมเนี่ยเหมือนตะขอมากเลย <laughs> โอเคมาโอ้ อึ้งกูอึ้ง เท่มาก โอเคเดี๋ยวอัพขั้นแรกก่อนเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหว โอเคเรื่องประมาณนี้นะฮะสำหรับขั้นแรกก็ damage ประมาณนี้นะฮะสามารถดูได้เลย275ตี12ตีระยะไม่ใช่ cooldown ในการตี 2.3 damage skill 350 cooldown 17ประมาณนี้นะฮะขั้น2ก็ประมาณนี้โอเค ซึ่งเมื่อกี้ผมอึ้งมาก skill มันเท่มากท่านผู้ชม เท่จริงขออัพอีป้าก่อนเฮ้ยไม่ต้องอัพหรอกช่างมันน่าจะไหวเลยแหละ โอเคขั้นต่อไปเมื่อกี้ขั้นแรกรู้สึกจะอัพเท่าไหร่นะ 3,000 ป่ะ น่าใช่นะใช่ป่ะวะ น่าจะ 3,000 แหละขั้นเมื่อกี้นะฮะ โอเคขั้นต่อไป 4,000 นะท่านผู้ชม โอ้แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตีเป็น นี่หรือเปล่า งั้นใช่นะฮะแสดงว่าร่างแรกกับร่างสองนะร่างแรกก็คือร่างที่แบบเป็นในรูปร่างคนนะฮะส่วนร่างที่2ก็คือเป็นรูปร่างปีศาจนะ การตีเนี่ยเหมือนกันนะฮะก็คือตีเป็น AOE โดนในระยะมือเนี่ยคือโดน damage นะฮะประมาณนี้ค่อนข้างดีนะเพราะ ทางในเกมเนี่ยก็มีตัวที่แบบตีทะลุก็ประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหมมันตีโดน2ตัวเลยไม่ต้องใช้ skill ก็โดนตีโดน2ตัวนะฮะถือว่าเฟี้ยวโอเคอัพขั้นต่อไปฮะ damage 500แล้วนะฮะ skill 800ค่อนข้างรุนแรงนะฮะเป็นตัว AOE ที่ skill รุนแรงมากชิบชิบทันไหม ทันปึ๊บนี่ชาร์จแล้วก็ปล่อยเหมือน wave ไปนะฮะไปปล่อยขึ้น wave อ่ะ เท่นะผมชอบมาก คือเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่โอเคประมาณนี้จึ๊บชาร์จเปี้ยง เท่มาก โคตรชอบ skip อีกโอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไปนี่คือตี700นะฮะแล้วก็ระยะ18กว้างมาก ตีระยะโจมตีเนี่ยไม่ใช่ระยะโจมตีระยะตีต่อวิเนี่ยก็คืออยู่ที่ 1.7 นะฮะแล้วก็ damage AOE เนี่ยก็คือ 1,350 คือ skill มันนั่นแหละแล้วก็ cooldown อยู่ที่12นะฮะโอเคอัพขั้นสุดท้าย นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะรูปแบบการโจมตียังเหมือนเดิม โอเคจึ๊บโอเคปุ๊บชาร์จเปี้ยงเท่มาก โอเคตีแล้วตีเร็วอยู่นะดูดิ แบบจ้วงจ้วงจ้วงอะ จ้วง แล้วก็จ้วงเฮ้ยศัตรูเริ่มเยอะแต่ Muzan เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วไงไม่ต้องกลัวมันตายหรอก คือ skill AOE เนี่ยมันโกงฮะแล้วก็มุมในการตีเนี่ยมันยาวด้วยเห็นไหมมันตีโดน2ตัวเลย นี่โดน3ถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดตรงนี้มันมี10ตัวนะฮะแล้วก็อยู่ในระยะมือมันพอดีเนี่ยก็โดนนะเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้แวบๆติด stun ด้วย ตอบโจทย์นะ ก็เหมือนร่าง Muzan 5ดาวนั่นแหละเนาะก็ร่าง Muzan 5ดาวผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะฮะก็คือมันรีวิวไม่ได้แล้วล่ะผม craft ไอ้ตัวนี้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวดู skill อีกรอบสุดท้ายแล้วกันนะฮะจี้โคตรเท่ผมชอบมากเลยอะมันดูแบบน่าเกลียดนะแต่เท่ เพิง เท่มาก ใครที่อยากได้เนี่ยผมว่าผมแนะนำนะฮะ คือ1ครับผมที่มันต้องทำนี่คือ1มันตีดีนะฮะ มันสามารถลงแบบ infinity หรือลงรถไฟได้ 2ก็คือราคาถูกนะฮะ ราคาถูกเนี่ยเป็นปัจจัยที่ดีมากก็คือมัน craft ง่ายนั่นแหละ คือตัวละครในการ craft เนี่ยแค่4ดาวนะ ซึ่งใส่4ดาวเนี่ยเปิดกาชาเนี่ยประมาณรอบ2รอบก็ได้1ตัวนะฮะแล้วก็ส่วนตัวละคร3ดาวเนี่ยก็หาง่ายๆนะ ก็ดีนะตัวนี้ผมตอบโจทย์มาก แล้วก็ skill เป็น AOE ติด stun เนี่ยคือเหมาะสำหรับเล่นผ่านด่านมากๆนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละคร Muzan ตัวละครใหม่นั่นเอง โอเคท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะฮะ สำหรับคลิปรีวิว Muzan ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ